เลยเราจะวัดเป็น real time เลยนะแล้วพอมีค่าการเปลี่ยนแปลงปุ๊บจะมี alarm มาเตือนเราก็จะปรับปรุง แก้ไขเลย อันนี้คือการเลี้ยง
ฝากมือถือ
ที่นี่ฮะครับแล้วก็เรื่องอาหารเนี่ยของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมองจากการเลี้ยงนะครับ <coughs> การเลี้ยงเราอ่ะถ้าเกิดจะเลี้ยงสัก5-6 โล7 โลเนี่ยเราใช้เวลาถึง 3-4 ปีนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราใช้เวลาเลี้ยงแค่2 ปีเอง อยู่ที่ว่าเราจะเอาไซส์ไหนนะครับปีครึ่งถึง2 ปี3 ปีไม่เกิน2 ปีครึ่งเนี่ยเราได้7 โลละ8-9 โล10 โลเราทำได้นะฮะมันอยู่ที่อาหารอยู่ที่การเลี้ยงอยู่ที่การพัฒนาสายพันธุ์ทุกอย่างนะฮะเรามีการพัฒนาสายพันธุ์ด้วยรู้จากแหล่งที่มาด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> อาหารเราเนี่ยเราจะไม่ใช้อาหารสดเลยเพราะจะควบคุมเรื่องโปรโตซัวได้คือพยาธินะฮะเพราะว่าพอเราอาหารสดเข้ามาปุ๊บอะเราจะ control ไม่ได้เรื่อง สารแฝงเพราะบางทีพวก คลอรีน อะไรอย่างที่ปนเปื้อนมากับอาหารสดอ่ะมัน control ยากแล้วควบคุมไม่ได้ทำให้น้ำเสียเร็วแล้วก็ การนำพาโลหะของโลกจะมีมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราใช้อาหารเม็ดปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราควบคุมการเลี้ยงได้ง่ายขึ้นแล้วก็อย่างที่น้องบอกฮะจะควบคุมการกินแล้วก็ควบคุมคุณภาพน้ำได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งโปรตีน และสารอาหารที่มากับอาหารเนี่ยทำให้ ปลาเราเนี่ยพัฒนา อัตราแลกเนื้อดีมากแล้วก็ลด ระยะเวลาการเลี้ยงลงเนี่ยทำให้เกิดจุดคุ้มทุนไงฮะลดต้นทุนการเลี้ยงอันนี้คือปัจจัยของเราเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราพยายามหาเกษตรกรมาร่วมโครงการนะครับแล้วก็ส่งเสริมเขาเช่นเอาลูกค้างปลาไปอาหารไปแล้วก็เอากลับมาเป็น contract farming ครบวงจรครับแล้วก็เรื่อง waste สำคัญที่สุดคือหนึ่งอย่างที่น้องบอกว่าของเรา zero waste zero landfill คือหนึ่งไม่มีการทิ้งกบเลยแน่นอนแล้วก็ทุกอย่างใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แล้วเรามีโรงงานที่รับจากกากอุตสาหกรรมตรงนี้ด้วยไอ้กากตรงนี้ด้วยเป็น zero จริงๆฮะครับยืนยันครับขอบคุณครับครับ
แล้ว
มีอะไรต้องถามไหมครับเชิญ
อาหารเม็ดอ่ะคือเราทำเองหรือว่าเราไปรับมา
ครับ คือเรามีสูตรฮะคือจริงๆเลยแล้วโชคดีที่บังเอิญวิชาเราเป็น อยู่ใน
ผู้บริหาร
ผู้บริหารของอาหารด้วย
ของ
ของซีพี
บริษัทโกฟีใช่ไหม
ครับไม่ใช่ฮะไม่ใช่ของไทยยูเนียนฟีดมิลฮะ
ไทยยูเนียนเลยเออ
อ๋อไทย
ไทยยูเนียนฟีดมิลเนี่ยจะมีผลิตอาหารหลายแบรนด์หลายแบรนด์มีทั้งอาหารกุ้งอาหารปลาอาหารสัตว์หลายๆชนิดแล้วก็
ไทยยูเนียนฟีดมิล
ไทยยูเนียนเนี่ย เป็นผู้ผลิตปลาทูน่ารายใหญ่ของโลกนะฮะ นำเรียนนี้ก่อนเป็นผู้ผลิตปลาทูน่ารายใหญ่ของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันจากปลาทูน่าเนี่ยที่
ลูกสาวเราไปนั่งใกล้อยู่แต้ว ไทยยูเนียนหรือซีเอสเนี่ย
waste ที่เหลือจากลายเขาเนี่ยเขาจะเอามาผลิต
ก็ล่าง
เป็นอาหาร
เป็นมหาชนโอ้โห
คือลดปริมาณปลาบด
ซีเอสทูน่าเลย
แต่ไขมันปลาทูน่าเนี่ยโปรตีนสูงมากเพราะฉะนั้นอัตราแลกเนื้อเราจะดีมากเราได้เปรียบตรงนี้ฮะเรื่องการตลาดเราได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งอาหารเนี่ยเราสามารถผลิตได้เองแล้วก็มีสูตรของเราเองว่าอาหารปลาวัย1
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดือน2 เดือน3 เดือน5 เดือนปีกว่าเนี่ยเราควรใช้สูตรไหนเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะเพื่อในการเติบโตตัวไหนขาดเราเติมได้เช่นกรณีที่ช่วงใดมีเกิดปัญหาฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยเราไม่ต้องเอาอาหารมาคู่ยานะ เราโทรไปเล่นตั้งแต่ต้นโรงงานเลยเฮ้ยตอนนี้เรามีปัญหา
เออ
โรงงานช่วยเราเลย
ปรับปรุงที่อาหารเลย
วิ่งเข้าไปเลย
ครับปรับปรุงเลยฮะมา real time นะมาเลย
ใส่ยา
คือไม่เกินกี่วัน2 วันอ่ะไอ้สูตรนั้นจะมาถึงเรานะฮะแล้วเรามีร้านอาหารเองทุกอย่างเราทำเองฮะก็ครบวงจรฮะก็เลยอาจจะเป็นข้อได้เปรียบ
อีกเรื่องนะน้ำอะครับน้ำ
เป็นข้อได้เปรียบ น้ำของเราเนี่ยฮะใกล้ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติก็คือเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยประมาณสักกี่ร้อยเมตรถึง
มันเป็นปลาสองน้ำไหมสรุปแล้ว
ใช่สองน้ำครับ
มันเลี้ยงน้ำอะไรก็ได้
ครับจริงๆแล้วน้ำเค็มเนี่ยก็เลี้ยงได้น้ำจืดก็เลี้ยงได้นะ
ปลา ปลาสามน้ำ
อืม ปลาสองน้ำ
สองน้ำสองน้ำครับมันก่อยน้ำจืดมันก่อยฮะ
ปลาเอาสองน้ำ อ๋อ
มันก็สองน้ำครับ
การ น้ำเนี่ยปกติแล้วถ้าเลี้ยงมันจะมี
ครับ
ขี้ปลาแล้วเรื่องน้ำเสียเนี่ยเรามีการบำบัดไหม
มีฮะตัวมันเองมันเอาอธิบายตรงนี้หน่อยเรื่องมันเขามีคนแบบจริง
เพราะว่าจะเอาน้ำจากแหล่งธรรมชาติมาจากแม่น้ำมาเนี่ยนะ
ครับ
มันอาจจะมีมลภาวะ
เรามีบ่อพักครับจะบอกว่าจริงๆก็อาจจะให้น้องเขาอธิบายตรงส่วนนี้
ครับ
อืม
เรามีบ่อพักเราเอง
คือระบบปิดของเราเองใช่ไหม
นะครับ เรามีบ่อพักแล้วก็เขาเอง
ไม่ใช่บ่อปิดมันจะมีบ่อพักน้ำมีบ่อเก็บเลนด้วย
ครับฮะจะบอกเรามีซิงเกิลเลนฮะแล้ว
พี่โอ๊ตเล่า
เรามีการเก็บเลนเก็บเลนปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยลงไปนะเรา
คำว่าศูนย์นี่คือไม่ปล่อยออกไปข้างนอกถูกต้องไหม
ไม่ปล่อยออกเลย เราฮะปิดเลยครับปิดเลย
ก็คือเราอยู่ข้างในเราเนี่ยจะเป็น
ครับใช่
ระบบปิดมีเติม
ศูนย์
เพราะ
จากข้างนอกเข้ามาแต่ไม่ปล่อยออกข้างนอก
การที่
อืม
เติมเข้ามา
ปล่อยออกไปเนี่ยคือการฆ่าตัวตายเพราะนะ
ใช่
เออ
เพราะเชื้อมันไม่หมดแต่ถ้าเกิดเราเอาสิ่งพวกนี้มาเก็บในบ่อเราแล้วเราบัดเนี่ยแล้วเราเอามาฟูมาเนี่ยมันจะครบวงจรแล้วมันจะไม่ส่งผลกระทบเพราะว่าเราอยู่อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งพวกนี้ไม่ออกไปแน่นอนนะฮะแล้วเรามีแหล่งน้ำธรรมชาติดึงเข้ามาแต่น้ำเนี่ยส่วนหนึ่งก็ใช้ระเหยไปใช้บริหารจัดการไปมันหมดไปฮะ
ใช้จุลินทรีย์ในการ
จุลินทรีย์ครับ
มีจุลินทรีย์ด้วย
ครับ
อืม
บ่อ